ผมนายสัญญา นิสุพันธ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์เขต 3 ในนามข้าราชการประชาชนชาวอำเภอบรรพตพิสัย รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านในโอกาส มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานรำบูชาพระแม่ศรีเมืองประจำปี 2563 ในวันนี้
เพราะฉะนั้นนครวัดนครธม
นครสวรรค์ ดิฉันนางสาวพิมปวี นินสุพรรณนายกสมาคมรักดงแม่นางเมืองในนามคณะกรรมการดำเนินงานกิจกรรมรำบูชาพระแม่ศรีเมือง ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมในวันนี้ จังหวัดนครสวรรค์มีทรัพยากรทางการท่องเที่ยวหลากหลายทั้งธรรมชาติวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีศาสนา ประวัติศาสตร์โดยเฉพาะพระแม่ศรีเมืองแห่งเมืองธัญปุระหรือดงแม่นางเมืองอันเป็นโบราณสถานสมัยทวารวดีมีหลักศิลาจารึกบันทึกความสำคัญตั้งแต่บรรพกาล ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องประชาชน ซึ่งในทุกๆปีจะมีนักท่องเที่ยวมานมัสการและเยี่ยมชมอยู่เสมอ จึงถือเป็นความโดดเด่นและเป็นจุดขายที่สำคัญของอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์มาตลอด ส่วนราชการภาคประชาชนท้องถิ่นและองค์กรจึงเล็งเห็นความสำคัญของการท่องเที่ยว จึงได้จัดทำกิจกรรมรำบูชาพระแม่ศรีเมือง ขึ้นวันที่ 10 ตุลาคม 2563 ณ วัดดงแม่นางเมือง อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ การจัดกิจกรรมรำบูชาพระแม่ศรีเมืองครั้งนี้ยังคงมุ่งเน้นให้เกิดการทำงาน พัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดร่วมกันอย่างบูรณาการโดยมีวัตถุประสงค์คือ 1. เพื่อจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองโบราณทางประวัติศาสตร์เมืองธัญปุระหรือดงแม่นางเมือง 2. เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์ 3. เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์วิถีชีวิตวัฒนธรรมที่สำคัญของอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น 4. เพื่อส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมท้องถิ่นของอำเภอและจังหวัดเชื่อมโยงกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงนวัตวิถีชุมชนคุณธรรม และในวันนี้เป็นการจัดกิจกรรมการบูชาพระแม่ศรีเมืองณวัดดงแม่นางเมืองอำเภอบรรพตพิสัยเป็นการรำถวายแด่กษัตริย์ผู้ครองเมืองเพื่อให้เกิดสิริมงคลแด่ทุกๆคนที่มาร่วมงานตลอดจนความร่มเย็นผาสุกและความเจริญทางวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามการจัดกิจกรรมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดี บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ประธานในพิธีได้กล่าวให้โอวาทและกระทำพิธีเปิดกิจกรรมรำบูชาพระแม่ศรีเมือง เมืองธัญปุระหรือดงแม่นางเมืองในลำดับถัดไป ขอเรียนเชิญค่ะ
ข้ามจากบรรพตข้ามคลองไปก็เป็นจังหวัดพิจิตรแล้วนะครับก่อนอื่นขอเรียนว่า เมืองของบรรพตวิสัยเนี่ยนะครับเดิมเนี่ย
ดูพลุ9 ดอกสวยงามมาก ก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจท่านผู้ว่าก็คนนครสวรรค์เราด้วยนะครับ ก็มีความรักและก็มีความผูกพันกับจังหวัดนครสวรรค์ของเรา